พี่ว่าเราต้องมีอย่างน้อย3รู้ว่าการที่เราจะทำอะไรจริงๆแล้วไม่ใช่ในเรื่องการทำงานเนาะในเรื่องการใช้ชีวิตด้วยรู้ที่หนึ่งเนี่ยคือต้องรู้ตัวเองต้องรู้ว่าเราทำได้แค่ไหนเพราะการที่เราจะขยายกิจการหรือเราจะดำเนินธุรกิจต่อไปข้างหน้าเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่าเรามีอะไรที่แข็งแรงเราก็ลำบากนะสิ่งที่เป็นอันตรายมากของผู้นำก็คือคิดว่ารู้แล้วทุกอย่าง เพราะว่าสิ่งที่มันอันตรายที่สุดก็คือว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรและรู้ที่สองคือรู้นอกต้องรู้เทรนด์แล้วรู้เทรนด์เนี่ยอย่ามองแค่เทรนด์ของตัวเองมันจะต้องรู้เทรนด์ที่มันเกี่ยวเนื่องรู้เทรนด์ที่เป็น global trend รู้เทรนด์ที่เป็น macro ของทั้งในประเทศและทั้งนอกประเทศเพราะงั้นรู้นอกก็สำคัญพอเรารู้เทรนด์นอกเรารู้ในเราถึงจะไปเห็นว่า opportunity มันเป็นยังไงรู้ที่3คือเราต้องรู้จังหวะ รู้ว่าแล้วเราควรทำป่ะรู้ควรทำเมื่อไหร่ตอนนี้เรามีเงินแค่ไหนถ้าเรายังมีเงินไม่มากพอแต่อยากทำเหลือเกินอันนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องรู้จังหวะว่าเมื่อไหร่ควรที่จะทำเมื่อไหร่ควรที่จะหยุด